สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ความสวยงามที่คุณมีไม่เหมือนใคร ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ กำลังนึกอยู่ว่าจะดูพลังงานทั่วไปไหม ขอดูสักนิดนึงก่อนแล้วกัน เป็น Eight of Swords นะคะ Eight of Cups อู The Star พลังงานดีดี ลองเช็คพลังงานกันหน่อยเนาะ พลังงานช่วงนี้นะคะ พี่ไพ่บอกว่า ดูเหมือนว่าคุณจะอยู่ในภาวะที่แบบ เหมือนก่อนหน้านี้คิดไม่ตก หาทางออก หาทางอะไรบางอย่างให้กับตัวเอง อาจจะเป็นช่วงที่ คุณทบทวนเนาะ ทบทวนเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ คือลึกๆเรารู้สึกเหมือนคุณมีคำถามนะ มันเหมือนมันเอ๊ะอะไรบางอย่างอะ แต่แบบ ไม่แน่ใจว่าจะฟันธงยังไงดี คือจะไปต่อจะพอแค่นี้จะ move on หรือจะยังไงกับชีวิตดี ความกล้าหาญในใจมันมีนะ แต่มันเหมือนมันถูกปกคลุมไปกับอะไรบางอย่างอะ คือถ้าเป็นในเรื่องงานเนาะ แบบออกจากงานนี้ดีไหม ไปหางานอื่นดีไหม สมัครงานใหม่จะได้ไหม จะมีความรักใหม่เข้ามาไหม มันมีความกลัวอยู่ ล้อมรอบตัวคุณอะ ทั้งที่ ลึกๆแล้วอะ คือถ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า ตัวคุณในอนาคตเดินมาบอกคุณนะ คือเขาจะขำอะ แล้วเขาจะอมยิ้ม แล้วเขาอยากจะกอดคุณแน่นๆ แล้วบอกว่า เธอ option เธอมีเยอะมากเลย ทำไมถึงแบบ เหมือนคิดว่าตัวเองไม่มี option น่ะ ทำไมให้เครดิตตัวเองน้อยจัง ทั้งๆที่ คุณไม่รู้จริงๆหรอ แบบมีแต่คนอยากจะได้คุณไปทำงานน่ะ คือคุณภาพคับแก้วขนาดนี้ เป็นคนทำงานที่ดี คือศักยภาพในตัวคุณน่ะ มีเยอะมากนะ มีเยอะแต่ทำไมเหมือนไม่แน่ใจว่าคุณไม่เห็นหรือ คือถ่อมตัวเป็นเรื่องดีนะ แต่อันนี้คือถ่อมจนแบบเดี๋ยวก่อน <laughs> ให้เครดิตตัวเองหน่อย คุณเป็นคนพิเศษมากๆนะคะ ถ้าในสายตาเจ้านายก็ดี ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดี เป็นแบบ เรียกได้ว่าลูกน้องในฝันเลยอะถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานนะ คือคุณจะไปอยู่ในที่ใดหมู่ใดอะอยู่ในกลุ่มเพื่อนนะคะ ก็จะต้องแบบเป็นตัวเต็งอะ คือเพื่อนๆจะคิดถึงอะเวลาคุณไม่อยู่ ถ้าเป็นคนรักนะคะ ต่อให้มีใครสักคนไม่น่ารักกับคุณเลยอะแล้วคุณก็งงตัวเองใช่ปะ เวลาเจอคนไม่น่ารักแบบอะไรวะ แต่เชื่อไหม เวลาถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ สมมุติว่าเป็นกรณีในความรักที่อยู่ๆคุณไปค้นพบอะไรบางอย่างว่าเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ไม่ตรงปก แล้วคุณก็แบบว่า เอ้ย ทำไมอะ เราก็แบบอุตส่าห์ตั้งใจรักอะไรทำนองนี้อะเนาะ คือจริงๆอะ มันเหมือนกับว่าจักรวาลเขาต้องการที่แบบจะตะโกนบอกคุณว่า ยูมีทางเลือกที่ดีกว่านี้นะ ชีวิตยูนะ คนนี้ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ คือเหมือนจักรยาน จักรวาล นี่พูดไปไหน พยายามบีบคั้นให้คุณเห็นนะ ว่าแบบมันไม่ดี มันไม่โอเค คือเหมือน มันเป็นสัญญาณในๆอ่ะ ถ้าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่สำหรับคุณอ่ะ แสดงว่า เบื้องบนนะคะ เขาเตรียมอะไรบางอย่างที่ดีกว่าไว้ให้กับคุณอย่างแน่นอน ใช้คำว่าอย่างแน่นอนเลยนะ เพราะคุณคือแบบ The Star คิดดู The Star เลยนะ เป็นคนที่ใครๆก็จะต้องหมายปองอยากได้อยู่แล้วนะ ก็ พี่ไพ่มาเป็นกำลังใจว่าถ้ามันมีความเปลี่ยนแปลงความกังวลใจเกิดขึ้นในตัวคุณเองอะค่ะ หันกลับมาทบทวนความสุขความดีงามในใจของคุณเยอะๆ นี่ไง นี่คือเหตุผลที่เราทำคลิปวันนี้ใช่ไหม ถ้าคุณกำลังสงสัยในความดีของตัวเองอยู่ ลิงก์ดีจังเลยเนาะ ความสวยงามที่คุณมีไม่เหมือนใครมา ใครกำลังอยู่ในแบบโหมดโกงโกงงงงกับความดีความงามของตัวเองอยู่นะคะ มา ให้พี่ไพ่เล่าให้ฟังกัน ใบแรก Knight of Wands นะคะ กุ้มกิ่มมาเลย อุ๊ปส์ มือถือเราเหรอ เสียงดังขออภัยนะคะ Queen of Coins เป็นสัญญาณใช่ไหมเนี่ย เป็นสัญญาณจากจักรวาล The Tower นะ ขออีกสักหนึ่งใบ Oh my god Nine of Cups เห็นไหม ปิดด้วย Nine of Cups อุ๊ย มันมองไม่ค่อยเห็นขอจัดไพ่นิดนึงนะคะ ดึงดึงดึง Nine of Cups โอเค ความดีงามของคุณนะคุณเป็นคนถ่อมตัวมากๆเลยเนาะ ถ่อมตัวซะจนบางทีบอก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนคือเรียกกลับมาก่อนนะคะ กลับมาให้เห็นคุณค่าความงดงามในตัวของคุณสักนิดนึง คุณเป็นคนที่แบบมีความดีแต่เป็นความดีที่ไม่เคยต้องตะโกนเลยนะ แต่คุณภาพเนี่ย หรือว่าผู้คนสิ่งที่คุณทำอ่ะ จะตะโกนบอกคุณเอง หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ต้องพูดอะเหมือนดอกไม้อะค่ะ ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมอะดอกไม้ไม่เคยตะโกนบอกใช่ไหม เวลาคุณเดินผ่านคุณก็จะได้กลิ่นหอมเอง ลักษณะคล้ายๆแบบนั้น เป็นความดีโดยธรรมชาตินะ เป็นความดีที่แบบมาเรื่อยๆ มาแบบตั้งใจมานะคะ ใครๆจะสัมผัสความสุขความดีงาม ความงดงามในตัวคุณได้อย่างที่ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากเลยอะ ไม่ต้องคิดเยอะด้วย ไม่ต้องสงสัย ไม่มีอะไรแบบ คือแบบ เอ๊ะยายคนนี้ดีกับเรามันมีวัตถุประสงค์อะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ จะไม่มีใครที่แบบ รู้สึกสงสัยอะ ในขณะที่คุณสงสัยตัวเองนะ คนอื่นไม่เคยสงสัยเลยนะ มองคุณง่ายมากเลยนะคะ เป็นคนดีที่แบบ มองแล้วแบบคนอื่นจะรู้สึกว่า โอ้โห ไม่ค่อยเจอคนแบบนี้เนาะ มันมีความโปร่งใสอะค่ะ ดีแบบโปร่งใสอะ ดีแบบไม่ได้ หวัง อะไรกับคนอื่นนะคะ ทำดีคือทำเลย ให้ก็ให้ ให้หมดใจด้วยนะ ให้ใครเนี่ย ให้แบบไม่คิดเยอะเลยอะ ไม่ได้มาคิดว่า เอ๊ะ ฉันจะได้อะไรตอบแทนกลับคืนมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เวลาคนอยู่ใกล้อะ เขายิ่งรู้สึกสบายอกสบายใจว่า เออ มันไม่มี benefit อะไรซึ่งกันและกันเนาะ เราไม่เป็น friend with benefit กัน แต่คือเป็นความจริงใจแบบเป็นกัลยาณมิตรจริงๆอะ เป็นลักษณะของมีความเป็นเพื่อนแท้นะคะ คุณเป็นคนที่ มีความเมตตาอยู่ในตัวเองสูงมากมากๆ เวลาคุณดีกับใครเนี่ยดีจริงๆเลย ดีจนเราคิดว่าบางทีก็ อาจจะ คนอื่นก็จะงงๆนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าชีวิตเขาแบบไม่เคยเจอคนที่ดีมาก่อนอะ เขาจะใหม่ๆเขาจะ สับสนนิดนึงว่าแบบคุณมาไม้ไหนกันแน่เนี่ย <laughs> คุณอยากได้อะไรจากเขาหรือเปล่า แต่ไปไปมาๆแล้วอะ ยิ่งอยู่จะยิ่งรักนะคะ ยิ่งอยู่ยิ่งประทับใจ เขาจะเห็นความงดงามความดีงามที่คุณทำให้อะ งอกงามออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกลายเป็นความสบายใจนะ อยู่ตรงไหนอยู่กับใครก็ทำให้เขาสบายใจนะคะ อยู่กับเจ้านายเนี่ยโห เจ้านายเนี่ยจะโดนใช้งานเยอะเลย <laughs> คือทั้งเก่งแล้วแบบเขาไว้ใจอ่ะ ไว้ใจมากแบบ วางงานให้เยคนนี้นะ ต้องแบบ ทำได้แน่นอนนะคะ งานจะผ่านฉลุยไม่มีปัญหาไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องหรือว่า คือแบบ สบายใจอ่ะ อุ่นใจนะคะ ให้งานกับคนนี้เนี่ย รู้เลยว่าระดับ skill ความรับผิดชอบเนี่ยที่สุด ที่สุดถึงที่สุด คุณมักจะเป็นความไว้วางใจของผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วเขาก็จะเอ็นดูคุณมากๆนะคะ คุณมีไฟในการทำงานเยอะมากนะ เวลาทำงานเนี่ยทำแบบ ทำวัวตายควายล้มอะ <laughs> ทำแบบตั้งใจตั้งใจนะคะ ตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำงาน ทำงานทะลุเงินเดือนอะ ทำงานยิ่งกว่าเจ้าของ ทำด้วยใจ คือเวลาคุณทำอะไรคุณแบบ จิตใจคุณจดจ่ออยู่ตรงนั้นจริงๆนะ แต่ทำด้วยความละเมียดละไม ทำพยายามจะมองหาความสุข ไม่ว่างานนั้นจะยากลำบากสักแค่ไหนนะคะ คุณจะมีมุมมอง คุณจะมีวิธีการของคุณน่ะ ใส่รายละเอียด ใส่ลายเส้นของคุณลงไปอะ ผู้คนจะรับรู้ได้ว่าเนี่ย ลายเส้นของยายคนนี้แน่นอน ลักษณะการทำงานแบบนี้ การพูดแบบนี้ มันบอกทั้งหมดเลยนะ สีหน้าแววตาเรารู้นะ ใครทำงานแบบ เช้าชามเย็นชาม หรือว่ามารีบตอกบัตรให้ได้เงินเดือนอะไรอย่างเงี้ย เรารู้นะ หรือแบบ ทำงานแล้วแบบเอาเปรียบคนอื่น อะไรทำนองเนี้ย มันใช้เวลาไม่นานหรอก ไปอยู่ด้วยกันสักพักนึงเนี่ยก็จะรู้ แต่คุณจะเป็นคนที่แบบว่า มี skill โคตรครบเลยอะ คือแบบ ทั้งถึกทั้งอึดทั้งสู้งานทั้งอดทน ทำงานดี ทำงานเรียบร้อย เก็บละเอียด ใส่ใจ เรียกได้ว่าแบบครบเครื่องจริงๆ เป็นมนุษย์ที่คือถ้าวันหนึ่งจะไปเป็นใหญ่เป็นโตในชีวิตอะ ไม่แปลกใจเลย คุณมีศักยภาพของการเป็นผู้นำ เพราะว่า ในวันที่คุณเป็นลูกน้องหรือว่าอยู่ในระดับล่างๆอะค่ะ โอ้โห คือเก็บครบอะ เก็บครบ เก็บละเอียดจริงๆ เก็บเหมือน เตรียมตัวไปเป็นใหญ่เป็นโตอะ ใช้แบบนั้นก็ได้เนาะ แล้วก็ถ้าผู้ใหญ่เขามีโอกาสอะค่ะ ที่จะ มีตำแหน่งดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าจังหวะมันได้นะ เขาจะ ให้คุณด้วยความแบบ ดีใจอะ มีความสุขคืออยากให้เลย โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอเลยนะ ตำแหน่งชื่อเสียงเงินทองอะค่ะ ให้คุณทำงานในรูปแบบของ บริษัทหรือว่าทำงานของตัวเองอะ ลูกค้าก็จะรักนะคะ เขาจะรู้ว่าแบบ มาที่นี่มาตรงนี้อะ เขาจ่ายเงินไปอะ มันได้ความสุขหรือมันได้สิ่งกลับมา มากมายกว่านั้นเยอะแยะนะคะ ก็จะเป็น เหมือนกำไรของคุณเนาะ กำไรในชีวิตที่คุณส่งมอบสิ่งดีงามที่สุดให้กับโลกใบนี้ค่ะ จักรวาลก็พร้อมที่จะส่งมอบสิ่งดีงามกลับมาให้คุณเหมือนกัน อันนี้พูดในลักษณะในเรื่องของการงานเนาะ ถ้าเป็นคนรักหรือเป็นลักษณะของ relationship อื่นๆเนี่ย อันนี้นี่ฉ่ำใจ บอกได้คำเดียวว่าฉ่ำใจ ใครได้ไปเป็นแฟน เป็นเพื่อน เป็นอะไรก็ได้อะ ต่อให้เป็นแฟนเก่านะ แฟนเก่ายังคิดถึงเลยนะ คุณจะเป็นคนที่แบบแฟนเก่าคิดถึงอะ เราให้เลิกกันยังไงนะ คิดถึงทุกคนบอกได้เลยแล้วก็ไม่ค่อยมีว่าไปทำเรื่องราวให้เขาก่อนแล้วจบหรอกคนที่เป็นแฟนเก่าคุณอะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าคุณในวันที่คุณยังอยู่มาเห็นในวันที่สายไปแล้วแล้วคุณก็ เลือกที่จะรักตัวเองหรือว่าจักรวาลเขาแบบทนไม่ได้แล้วที่แบบเห็นคุณอยู่กับอะไรที่แบบไม่สมมงเลยอะไรเงี้ยจับแยกหรือว่าสร้างเหตุการณ์บางอย่างทำให้คุณทนไม่ไหวหรือว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเพราะเหมือนคลื่นพลังงานมันไม่ตรงกันแหละเขาให้โอกาสเราเนาะให้มาเจอกันแต่แบบ ถ้าคนคนนั้นน่ะไม่สานต่อไม่ทำบุญเพิ่มกับคุณนะคะเขาจะอยู่เลเวลเดียวกับคุณไม่ได้เลย คลื่นความถี่เนี้ยมันจะมีการจัดการกระบวนการของมันเอง จะเป็นเพื่อนจะเป็นที่ทำงานจะเป็นที่ไหนก็ตามแต่นะ ด้วยความที่คุณรักษาความดีของตัวคุณเองอะเข้มข้นเจ้มจนมากเลยอะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ มันถึงเวลาค่ะที่เหมาะที่ควรอะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเสมอและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่พาคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นทุกครั้งนะคะ ด้วยความสวยงามที่อยู่ในใจของคุณแบบเนี้ยที่ไม่เหมือนใครเลยไม่มีใครเหมือนนะ ย้ำเลยนะไปอยู่ที่ไหนคุณจะทำให้คนคิดถึงไปเป็นลูกน้องใครเขาจะจำคุณได้ลูกน้องคนนี้นะคะเด็กนักเรียนคนนี้ เพื่อนคนนี้แฟนเก่าคนนี้คนที่เคยผ่านมาในชีวิตคนนี้ คุณจะเป็นที่ตาตึงในหัวใจของใครหลายๆคนนะคะ เรื่องการที่เอาชนะใจใครหลายคนเนี่ยเป็นธรรมชาติของคุณโดยที่ไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยเกิดมาทำได้เองแบบนี้เลยนะด้วยบุญบารมีที่ สร้างสะสมมานะคะแล้วก็ทำอยู่ต่อไปเนี่ย มันเป็นเหมือนการที่คุณ สะสมสิ่งดีงามของตัวคุณอะสะสมบุญว่างั้นเถอะเนาะเหมือนมาแล้วแบบมาสะสมบุญ ทำไปเรื่อยๆอะค่ะตัวคุณอะก็ได้รับความสุขกลับมาก่อนใครเพื่อนเลยจะมากจะน้อยจะในรูปแบบไหนก็ตามอะ คุณก็จะเป็นคนที่อยู่ตรงไหนก็ ทุกข์ร้อนไม่นานนะคะจะมีอะไรมาช่วยมีอะไรมาผลักดัน มีอะไรมา ดึงมาพาคุณไปในที่ที่ ดีขึ้นแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆ จะไม่ทุกข์กับตรงไหนนานหรือตัวคุณเองนั่นแหละก็จะมีวิธีคิดมีมุมมองมีสติปัญญามีความเฉลียวฉลาด ในการทำให้ชีวิตตัวคุณเองอะค่ะสูงขึ้นอยู่เสมอเสมอเลย นะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ random วันนี้นะขอบคุณที่รับฟังนะคะ ดีใจจังเลยเนาะได้มีโอกาสอ่านเหมือนกำลังอ่านแบบ เรื่องราวของผู้มีบุญนะ อ่านไปรู้สึกเกรงใจไปประมาณนี้เลยก็มีความสุขมากๆนะคะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะสุขกายสุขใจนะคะบาย